เคาะลูกหนังครับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงถิ่น สอง ประตูต่อศูนย์นะครับรวมไปถึงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่อาร์เซนอลนั้นเปิดบ้านแล้วก็พ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งเลยทำให้สถานการณ์เรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้หลายฝ่ายนั้นมองว่าแทบจะจบจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องบอกว่าทำคะแนนทิ้งห่างนะครับทางด้านของอาร์เซนอลไปไกลแล้วนะครับถึงถึง สิบเอ็ด แต้มด้วยกันก็ต้องบอกว่าส่งผลให้ตอนนี้โอกาสในการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลสูงเอามากๆเลยนะครับเลยทำให้ทางฝั่งของบอร์ดรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นก็ได้มีการหั่นราคานะครับเรื่องของที่ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ลงอย่างหนักเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนนี้นะครับทางฝั่งของสกายเบ็ดนะครับบอร์ดรับพนันกฎหมายที่ประเทศอังกฤษที่ประเทศอังกฤษนะครับได้มีการวางดัชนีเรื่องของเรตติ้งตรงนี้ไปอย่างไปเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในเรื่องของเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งเต็งหนึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นั่นคือลิเวอร์พูลนะครับก็ได้มีการหั่นราคาลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือเพียงแค่เอาขนม สิบสอง ชิ้นนะครับไปแลกหนึ่งชิ้นถือว่าเป็นเรทที่ต่ำเอามากๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าใครที่หวังจะรวยทางนี้นะครับต้องลงทุนสูงเอามากๆนะครับแต่ได้ค่าได้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างจะต่ำเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่เอา สิบสองนะครับไปแลกเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองเท่ากับว่าตอนนี้ทางฝั่งของ ที่ประเทศอังกฤษนะครับก็มองที่ว่าก็มองว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลน่าจะไม่พลาดการเป็นแชมป์นั่นเองนะครับส่วนเต็งสองเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับดูเรทที่เขาจ่ายนะครับต้องบอกว่าห่างไกลกันลิบเลยนะครับเนื่องจากว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลนั้นเขามองเขา เอาดัชนีอยู่ที่เอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกแปดชิ้นนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองที่ห่างกันมากเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือเอาสิบสองไปแลกหนึ่งนะครับแต่ของอาร์เซนอลเนี่ยเอาหนึ่งไปแลกแปดนะครับเข้ากับว่าตอนนี้น่าจะมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนเต็งสามเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับมีดัชนีเท่ากันคือเอาขนมหนึ่งชิ้นนะครับไปแลกสองร้อยห้าสิบชิ้นโอ้โหเท่ากับว่าณเวลานี้มันอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการออกเรตติ้งนะครับที่ ดูเหมือนว่าจะมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าเราถ้าหากว่าเรื่องราวต่างๆนะครับเราได้เห็นเรื่องของการออก ออกเรตติ้งของดัชนีอ่านของบอร์ดรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษในเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็มักจะไม่พลาดแต่อย่างใดโดยเฉพาะเรื่องของเต็งหนึ่งเต็งสองแล้วก็เรื่องตอนนี้เป็นเรื่องของการลุ้นแชมป์นั่นเองนะครับซึ่งซึ่งเขาก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะคว้าแชมป์ไปในบั้นปลายนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อวันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผลการแข่งขันทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทางนั่นเองนะครับแม้ว่า ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนั้นจะไปสะดุดเสมอนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนหน้านะครับแต่ทว่าอาร์เซนอลนั้นก็ไม่สามารถเก็บแต้มได้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่ การคว้าแชมป์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลเท่านั้นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามนี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ